กำนันตำบลสร้างถ่อนะครับ ท่านกำนันสมศักดิ์ นันโท ท่านผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน ท่านคณะผู้บริหาร สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลสร้างถ่อ เจ้าหน้าที่ ท่านปลัด พี่น้องทุกท่านทุกคน มื้อนี้นะครับ ได้มีโอกาสมาร่วมส่งเสริมกิจกรรมการเปิดตลาดนะครับ เพราะว่าสินค้าพวกเฮาเนี่ยพากันปลูก ปลูกกินแล้วมันเหลือกินก็เอามาขายนะครับ มันเหลือกินก็เอามาขาย ใจจริงแล้วนะครับ อยากให้พี่น้องมาขายคู่มื้อนั่นแหละ มาเปิดเป็นตลาดนะครับ มาเลยช่วงนี้ เพราะว่าเศรษฐกิจเฮามันบ่ดีนะครับ บ่มีคนซื้อคนขายมาร่วมกัน เอามาร่วมกันอยู่หม่องนี้นะครับ รถผ่านไปผ่านมาเขาก็สิได้แวะซื้อนะครับ เขาก็สิได้มีรายได้นะครับ เป็นการส่งเสริมอาชีพ สินค้าทางการเกษตรต่างๆ ส้มปลาโดนี่เป็นปลาโดที่เป็นหลังโบสถ์ของนี่ละนะครับ <laughs> ปลาโดหาปลาได้ก็มาขายนี่นะครับ หม่องเพิ่นบ่สงวนเด้อล่ะนะครับ สินค้าต่างๆ บ่ว่าสิร้านค่อยเป็นค่อยไปจังซี่ ร้านบักเขียบของคุณหมอวันนี่ก็เป็นบักเขียบปลอดสารนะครับ บ่ได้ฉีดนะครับ หดเอา กล้วยต่างๆ สินค้าทุกอย่างนะครับ พี่น้องเอามาซื้อมาได้ บ่ให้เก็บเงินนะครับ บ่ให้เก็บเงิน เดี๋ยวพี่น้องขายฟรีนะครับ มาขายทุกมื้อ บ่ว่าตลาดถ้าเปิดแล้วพากันเมือบ้านบ่ได้แม่นเด้ เพิ่นเลิกการเลิกงานแล้ว เพิ่นก็สิมาซื้อสิ่งซื้อของจากพี่จากน้องนะครับ ซื้อเมือบ้านเมือซอง ไปต้อนลูกต้อนเต้า ไปฝากลูกฝากเต้า ร้านหยังก็ดี ร้านกาแฟว่าผู้งามขายว่ามันแซ่บ อบต. หมดแล้ว ผู้ใดจะแก้วแล้วนะครับ อบต. เฮานี่ มื้อนี้ว่าสิบอกรองหนองเอาปลามานำมาขายนะครับ ขายได้ร้อยนะครับ ซื้อคนละ 100 ปลา ก่อนสิเบิดวาระ ก่อนสิหมดวาระปล่อยปลาไว้นะครับ แต่มื้อนี้ได้มีโอกาสมาร่วมการร่วมงาน มาร่วมกิจกรรมกับพี่น้องบ้านเฮานะครับ ไปจัดขึ้นนะครับ อยากให้พี่น้องมาขายทุกมื้อนะครับ มาขายเป็นหลักเป็นฐานเป็นแหล่งไว้ เขาบอกว่าสิเปิดมื้อนี้ล่ะ อบต. มาเปิดจะสิมาขายบ่แม่นนะครับ พากันมาร่วมกันขายอยู่หม่องนี้นะครับ ถ้ามันมีคนมาซื้อมาจับจ่ายใช้สอย เขาก็ใช้พื้นที่หม่องนี้แหละครับ รถแว่ไปผ่านไปผ่านมา ก็สิได้มาเลือกซื้อสินค้าจากบ้านเฮา ปลูกเอง มาขายเอง บ่ได้ผ่านพ่อค้าคนกลางนะครับ ขายมัดใหญ่ๆ ผักบุ้งก็เก็บนำไฮ่นำนาเฮานั่นล่ะ มาขาย ผักบุ้งผักแว่น บ่ขายแต่ผักอีหิน บักขามน้อย บักขามนี่เอามาขายพี่น้องนะครับ อยากเชิญชวนพี่น้องบ้านเฮานะครับ
นี่เด้อ นี่ นี่
อย่าง
นี่อันนึง
ร้าน
นี่
มานาเฮาจังซี่นะครับ เพิ่นได้กุ้งมาขาย เพิ่นก็จะมาขายนะครับ พี่น้องมีสินค้าต่างๆ เอามาขายนะครับ เอามาขาย บ่เก็บเงินนะครับ บ่เก็บเงิน ขอให้พี่น้องรักษาความสะอาดซอยกันนะครับ บ่เก็บเงินเก็บทองจากพี่จากน้อง ผู้ใดสิเอาหยังมาขายมานะครับ แต่ช้างก็ยังมานอนอยู่นี่อยู่นะครับ ห้องน้ำห้องในเฮาก็สะดวกสบายนะครับ รถผ่านไปผ่านมา รถสายยาวก็ผ่านเส้นนี้นะครับ ไปเชิญชวนพี่น้อง เชิญชวนพ่อค้าแม่ขายนะครับเด้อ ให้มาขายเป็นประจำนะครับ เพราะว่า อบต. เปิดอยู่นี่ อีกเดือนหนึ่งก็มาที่หนึ่งนะครับ พี่น้องมาขายได้เลยนะครับ ไม่ต้องจำเป็นว่าต้องมาเปิดงานนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ ขอบคุณท่านกำนัน ท่านผู้ใหญ่บ้านวันนี้นะครับ ที่ได้มาร่วมพิธีเปิดโครงการตลาดนัดสีเขียว ตลาดนัดของชุมชนเฮานะครับ เป็นของบ้านเฮา งบประมาณในการก่อสร้างอาคารตลาดจังซี่ การเป็นงบประมาณภาษีของพี่น้องประชาชนนะครับ บ่เป็นเงินของผู้ใดนะครับ ก็ผมคิดว่ามันน่าสิเป็นทำเลที่เหมาะนะครับ ในการค้าการขายนะครับ เป็นการส่งเสริมอาชีพให้พี่ให้น้องเฮานะครับ ได้มีอาชีพนะครับ ที่หม่องจำหน่ายสินค้าของชุมชนนะครับ วันนี้ได้เวลาอันเหมาะสมแล้วนะครับ ก็ขอภาวนาให้สินค้าของพ่อแม่พี่น้องที่เอามาขายที่นี่ ขายหมดสู่คนนะครับ ผู้ใดอยากกินข้าวโป่งก็พู้นล่ะ ข้าวโป่งแม่บ้านคณะพ่ออนุรักษ์นะครับ อยู่ในฮ่ม มาแต่เช้าหลาย รถติดเช้านี่นะครับ ก็ขอให้ตลาดนัดมื้อนี้ได้เปิดโครงการตลาดนัดสีเขียวของชุมชนตำบลสร้างถ่อเฮาสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ ขอบคุณพี่น้อง สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบพระคุณท่านประธานในพิธีค่ะ นายกประกูล อิริสิงห์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสร้างถ่อค่ะ และในลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ นายสมศักดิ์ นันโท กำนันตำบลสร้างถ่อของเราได้กล่าวพบปะ แล้วก็พูดถึงในส่วนของโครงการของเราในวันนี้ค่ะ ขอเรียน